สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ ChomDIY วันนี้จะมาสอนทำแหวนแมวค่ะ ก็เหมือนเคยนะคะ พอดีอันนี้มันเป็นพวกจิวเวลรี่ค่ะ วันนี้ก็เลยจะใช้ดินโพลิเมอร์กันนะคะ ที่ใช้ก็มีสีขาวเทาดำนะคะ แล้วก็อาจจะมีน้ำตาลนิดนึงค่ะ มาดูที่อุปกรณ์ปั้นกันนะคะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ จะเรียกว่า dotting tool นะคะ ก็จะเป็นปลายเหมือนปลายเข็มอะค่ะ แล้วก็ตรงปลายจะเป็นกลมๆเล็กๆ อันนี้ใช้บ่อยมากเลยนะคะ แล้วก็มีแบบกลมๆใหญ่ๆ แล้วก็ครีมค่ะ แล้วก็จะต้องมีแป้นแหวนด้วยนะคะ อันนี้ได้มาเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าหักออกก็จะใช้ได้นะคะ จะเป็นแบบประมาณนี้ แต่ว่าไอ้แบบนี้อาจจะหายากนิดนึง ส่วนใหญ่ที่มีขายตามสำเพ็งหรือว่าถ้าซื้อของจากร้านเราแล้วเราแถมไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าด้านหลังของแป้นแหวนสำเร็จรูปส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบแง่งอย่างเงี้ยค่ะออกมา ก็ให้เราเอาครีมนะคะ มาตัดทิ้งไปเลยค่ะ ให้กลายเป็นแบบนี้ แล้วก็สามารถเอากระดาษทรายนะคะ ขัดให้ขอบมันมนๆก็ได้ค่ะ ถ้าเราเอาครีมตัดนะคะ ตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีแหลมๆ อาจจะจิ้มมือได้นะคะ โอเค เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้ว เราก็มานวดดินกันเลยค่ะ ก็ถ้าสมมติสีเทาเฉดนี้เราไม่ชอบ เราก็สามารถใส่สีขาว หรือจะใช้สีส้มก็ได้นะคะ ตามแต่จินตนาการเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ปั้นสีเทาออกมายาวๆ แล้วก็เอาไปพอกนะคะ รอบตัวแหวน พอดีใช้แป้นแหวนแบบนี้ค่ะ มันก็เลยจะต้องใช้ดินเยอะหน่อย แหวนมันก็จะดูหนาหน่อยนะคะ เมื่อเราได้ความหนารอบแหวนแบบที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็มาทำให้มันเนียนค่ะ โดยการใช้นิ้วนะคะ ค่อยๆลูบไปเรื่อยๆค่ะ เอาให้เนียนให้สวยแบบที่เราต้องการเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแหวนแมวนะคะ ก็เลยปั้นหางเนี่ยค่ะ ออกมาให้นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้มันเนียนๆนะคะ อันนี้ก็เนียนแล้วค่ะ เอาไปเข้าเตาอบนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปั้นอะไรต่อจากตอนนี้ เดี๋ยวดินมันก็จะแบบเอียงไปเอียงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเดี๋ยวเอาไปอบก่อนนะคะ ประมาณ 5 นาทีให้ดินแข็งตัวขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ แล้วค่อยมาทำต่อกันค่ะ อันนี้ก็อบเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวดินนะคะ เนื้อมันจะด้านขึ้นมาหน่อยนึง ทีนี้เดี๋ยวเราเอาดินมาทำเป็นหัวเป็นแขนกันนะคะ อันนี้ก็เริ่มจากเอาแขนอีกข้างนึงนะคะ ไปติดไว้ก่อน ก็ขอโทษด้วยนะคะ พอดีไม่ได้มองกล้องตอนที่ทำอันนี้ค่ะ ก็เลยอยู่ริมๆไปหน่อย แต่ว่าพอติดแขนเสร็จแล้วก็เอาหัวลงไปแปะเลยค่ะ ก็ปั้นกลมๆนะคะ แล้วก็วางลงไปเลยค่ะ เมื่อพอใจในส่วนหัวแล้วก็ส่วนแขนนะคะ แล้วก็ทำสามเหลี่ยมอันเล็กๆนะคะ แล้วก็แปะลงไปค่ะ เป็นหูค่ะ เอา dotting tool มาทำหูให้มันนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นก็ปั้นลูกตานะคะ แล้วก็ใส่ปากค่ะ ตกแต่งให้น่ารักนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาใส่ลายให้แมวกันนะคะ ใส่ลงไปถึงตรงแถวหางเลยด้วยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือแมวก่อนที่จะเอาเข้าเตาอบนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำมันไปเข้าเตาอบเลยค่ะ ที่อุณหภูมิ 100-130 องศา เป็นเวลา 15-20 นาทีค่ะ อบเสร็จแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงคางแมวนะคะ มันจะมีช่องว่างอยู่นิดนึง ก็ ไม่ได้อัดคลิปไว้ค่ะ แต่ว่าเอาดินไปอุด แล้วก็ไปอบต่ออีกประมาณ 5 นาที ส่วนอันนี้ก็เป็นอันที่ทาเคลือบแล้วนะคะ ตอนที่รอให้แห้งนะคะ ก็ปักลงไปในที่เสียบดินสอค่ะ วางด้านนี้ แล้วก็นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ก็ออกมานะคะ ข้างในมันก็จะดูเละๆหน่อยค่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นแฮนด์เมดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปขายก็อาจจะต้องตกแต่งข้างในให้สวยๆมากกว่านี้หน่อยค่ะ พอสวมนิ้วเข้าไปแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ใครลองทำแล้วก็นำมาโชว์กันได้นะคะ #ChomDIY ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ChomDIY มีวิดีโอใหม่ทุกๆสัปดาห์นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกันด้วยนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปวิธีปั้นตุ้มหูอัลปาก้านะคะ ก็คลิกที่ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเล่นใน iPhone หรือแท็บเล็ตนะคะ มันจะเป็นรูปตัว i อยู่มุมขวาบนค่ะ ก็ไปดูกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย